ตื่นเต้นไม่ได้หรอก เพราะยังไงก็ต้องตื่นเต้นใช่ไหมคะ แต่ว่าเราตื่นเต้นมากด้วยคือดีใจที่ได้ต่อจากศิลปินรุ่นพี่คือลำไยไหทองคำ
เราร้องได้ไหม
คือเรามาไม่ทันร้องแต่ว่าเราได้พูดคุยกันแล้วค่ะว่าชวนกันไปออกรายการแล้วก็ซิล่ลำไยก็ถ่ายรูปด้วยกันกับเราก็ขอบคุณมากๆดีใจมากเลยไม่เคยเจอตัวจริงเหมือนกันนะคะ
นี เห็นแต่ผลงาน
เก่งมากไม่เหนื่อยเลยเหรอทำไมอึดขนาดนั้นเลยขนาดเราร้องสองเพลงเรายังเหนื่อยเลยใช่
ยังเหนื่อยอันนี้เขาทั้งเต้นทั้งร้อง
สุดยอดมากๆค่ะ คือแบบชื่นชมมากๆเป็น
เมื่อตอนสา
สาวๆ
วๆผมยาว
ท่อนฮุกคือยังไงนะเอาท่อนฮุกหน่อยได้ปะ
มันร้อนมันทมมันระทมระทมนวลใจ
อ่ะมีเพลงอื่นไหม ใช่ค่ะ เริ่มมีแล้วค่ะ <laughs> คือแบบคืออันนี้พูดเฉยๆนะ พูดเฉยๆ
เออ
คือเมื่อวันศุกร์ที่เราเพิ่งไปงานจ้างมา <laughs> จ้างที่แบบที่ผับที่บาร์ที่เราอยากไปอะคือ เราก็บอกว่าเราอยากจะทำงานทำเพลงจนกว่าจะมีคนจ้างและก็มีคนจ้างแล้วค่ะ คือ
นี่
ดีใจมากไปร้องเจ็ดเพลงเขาจ้างครึ่งชั่วโมง
โอ้ เราซ้อมกี่วัน
สิบห้าวัน คือซ้อมตั้งแต่วันที่สองกันยาแล้วก็งานจ้างจริงวันที่ยี่สิบ
เออ เออ
สองโอ้สิบห้าวันกว่าๆด้วยค่ะ
คือคือเกินครึ่งเดือนเพื่องานครึ่งชั่วโมง
ใช่ ก็ร้องก็ไม่เก่งใช่ไหมแล้วก็เพลงของศิลปินรุ่นพี่ก็ร้องยากกันเยอะมากนะหน้าทองพี่ก็ไปทำเป็นเวอร์ชันแจ๊ส
นี่ยังไงลองโชว์นิดหนึ่งได้ไหมนะหน้าทอง
ฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหล ให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย
ไงบ้างเมื่อกี้บนเวทีได้มาร้องวันจริงสัก้ที
โอ ก็ขอบคุณนายเอ็นนะคะที่ได้ชวนกันมานะคะ ก็ดีใจมากๆ คือเป็นเวทีที่ใหญ่แล้วคนเยอะจริงๆอดตื่นเต้นไม่ได้หรอก เพราะยังไงก็ต้องตื่นเต้นใช่ไหมคะ แต่ว่าเราตื่นเต้นมากด้วยคือดีใจที่ได้ต่อจากศิลปินรุ่นพี่คือลำไยไหทองคำ
เราร้องได้ไหม
คือเรามาไม่ทันร้องแต่ว่าเราได้พูดคุยกันแล้วค่ะว่าชวนกันไปออกรายการแล้วก็ซิลำไยก็ถ่ายรูปด้วยกันกับเราก็ขอบคุณมากๆดีใจมากเลยไม่เคยเจอตัวจริงเหมือนกันนะคะ
นี่ เห็นแต่ผลงานเขากับคลิปเขาใช่ไหม
ใช่คือเราชื่นชมมากหูแบบทำได้ยังไงแบบเก่งมากไม่เหนื่อยเลยเหรอทำไมอึดขนาดนั้นเลยขนาดเราร้องสองเพลงเรายังเหนื่อยเลยใช่
ยังเหนื่อยอันนี้เขาทั้งเต้นทั้งร้อง
สุดยอดมากๆค่ะ คือแบบชื่นชมมากๆ
เอออย่างพี่เนี่ยคือเป๊ะเลยทุกเพลงของลำไยยายแรมเมื่อตอนสา
เป็น สา วๆ
วๆผมยาว
ท่อนฮุกคือยังไงนะเอาท่อนฮุกหน่อยได้ปะ
มันร้อนมันทมมันระทมระทมนวลใจ
อ่ะมีเพลงอื่นไหม <laughs> เราเคย cover ไปนะ
เหรอ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวต้องไปไปไล่ทวนใหม่เดี๋ยว
เออ ต้องไปทวนท่า
เดี๋ยวซิลำซิลำไยซิลำไยมาออกรายการต้องไปทำการบ้าน
อ่า
ทวนทุกเพลงเลยเข้า list มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออ่ะเดี๋ยวรอดูนะเทปนี้
ได้ค่ะ
ถามเรื่องงานหน่อยเพราะว่าซิดพีคเนี่ยตอนนี้เห็นบอกว่าคือขึ้นแท่นว่าเป็นนักร้องอาชีพแล้วเพราะว่างานจ้างร้องเพลงเยอะมาก
ใใช่ค่ะ เริ่มมีแล้วค่ะ <laughs> คือแบบคืออันนี้พูดเฉยๆนะ พูดเฉยๆ
เออ
คือเมื่อวันศุกร์ที่เราเพิ่งไปงานจ้างมา <laughs> จ้างที่แบบที่ผับที่บาร์ที่เราอยากไปอะคือ เราก็บอกว่าเราอยากจะทำงานทำเพลงจนกว่าจะมีคนจ้างอะและก็มีคนจ้างแล้วค่ะ คือ
นี่
ดีใจมากไปร้องเจ็ดเพลงเขาจ้างครึ่งชั่วโมง
โอ้ เราซ้อมกี่วัน
สิบห้าวัน คือซ้อมตั้งแต่วันที่สองกันยาแล้วก็งานจ้างจริงวันที่ยี่สิบ
เออ เออ
สองโอ้สิบห้าวันกว่าๆด้วยค่ะ
คือคือเกินครึ่งเดือนเพื่องานครึ่งชั่วโมง
ใช่ ก็ร้องก็ไม่เก่งใช่ไหมแล้วก็เพลงของศิลปินรุ่นพี่ก็ร้องยากกันเยอะมากนะหน้าทองพี่ก็ไปทำเป็นเวอร์ชันแจ๊ส
เออ นี่ยังไงลองโชว์นิดหนึ่งได้ไหมนะหน้าทอง
ฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหล ให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลายโอ้ <laughs> ไม่รู้เนื้อถูกหรือเปล่านะขอโทษนะ
ผิดด้วย
เอาใหม่ได้ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาแค่ sample เออแล้วถ้าอย่างงี้ถ้าสมมติงานจ้างมาเขาบอกพี่พีขอจ้างสักชั่วโมงเต็ม
ค่ะ ก็เลยบอกว่า วันนั้นเจ้าของร้านก็บอกค่ะว่า ครั้งหน้าเนี่ยน้องพีต้องมาชั่วโมงนึงนะพี่บอกอ๋อได้ค่ะ แต่ขอเวลาหนูซ้อมเดือนนึงนะ เพราะว่าชั่วโมงนึงมันก็ต้องประมาณแบบสิบห้าเพลงอะซิส
เออ ไม่แล้วซิจะเพาะเขาเรียกซิจะทำงานเอาอะไรตอนนี้คือซ้อมไปแล้วเดือนหนึ่งเพื่อมาโชว์หนึ่งชั่วโมง
ความสุขมัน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 สนุกอะค่ะ
หรอ
แล้วมันก็เหมือนบอกว่าเราอะเราก็อยากจะลองให้ดีขึ้นนะ
เออ
แล้วเราก็อยากจะไปแบบสนุกกับแฟนๆ สนุกกับคนฟังอะแล้วสิ่งที่แบบพีคได้รับคือวันที่พีคไปไปร้องเล่นงานจริง ๆอะ
เออ
energy มันมาเยอะมากๆ
เออ
เราเหนื่อยนะ แต่เราไหว เราโอเค แล้วคนฟังเราก็ยังไหวเราถามเขาละ
เออเออถามเขาแล้วเนาะ
เขาบอกเขาไหวเขาบอกเขาไหว
เขาเขาไม่ได้ตอบเอาเอามารยาทเนาะเขาพูดจริง
ไม่เลยเขา joy มากคือพี่รู้สึกดีใจมากค่ะ เออรู้สึกว่าอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าครั้งเนี้ยพี่ทำได้เต็มที่ละแต่ครั้งต่อไปมันต้องดีกว่านี้อ่ะเท่านี้มันไม่พอใช่ใช่ค่ะ
อ่า อย่างนี้ถ้าสมมติมีคนชวนขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอิมพงอิมแพกเงี้ยเราจะพร้อมไหม
คืออย่างปีที่เราเคยมีโอกาสได้เป็น guest ของคอนเสิร์ตกอล์ฟไมค์ค่ะ
เออ
อันนั้นร้องสองประโยค
สองประโยคซ้อมไปกี่วัน
ก็ซ้อมเยอะโหเขาซ้อมกันมาประมาณสี่วันนะหนูไปทุกวันเลยนะมี run through ด้วยหนูก็ไป
เออ
แต่ว่าคือสิ่งที่ดีใจคือพอร้องออกมาค่ะ แล้วพอร้องตรงอ่ะแฟนๆกรี๊ดดังมาก
เออ เออ
แล้วมันยิ่งมีกำลังใจนะคะร้องอีกประโยคนึงก็เลยตรง
นี่
ใช่แต่นั้นคือสองประโยคใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่า
มันฮึกเหิม
มันฮึกเหิมใช่ใช่ค่ะ
เออ
แต่ว่าแต่ก่อนหน้านั้นก็เคยขึ้นแต่ว่าเราก็เป็น feel แบบนักร้องเสียงเพี้ยนอยู่ใช่ไหมอ่ะตอนนี้เราก็เป็นนักร้องเสียงพีค
เออ ตอนนี้แสดงว่าปิดตำนานพีคนักร้องเสียงเพี้ยนแล้ว
เป็นนักร้องเสียงพีคได้ไหมคะเอ
เอ อที่เสียงสูงเหรอ
อ เสียงพีคก็คือก็คือพีค
เอาเสียงของตัวเอง
ใช่ใช่ก็จะแบบโดเรมีฟาโซลาทีโดได้หมดเพราะว่าเพราะว่าเราเป็นเสียงพีคก็คือพีคร้องเออ
มี นี่ เออแต่ว่าก็คือเรามั่นใจมากขึ้นกับการร้องเพลงเนาะพีคเนาะ
คือพีคชอบอะค่ะชอบร้องก็เลยรู้สึกว่าเราก็อยากจะฝึกฝนอย่างเนี้ยหนูมีโอกาสได้มาเวทีใหญ่ๆแบบเนี้ยค่ะหนูก็รู้สึกว่า
เออ
เราได้มีโอกาสได้มาเจอคนฟังแล้วเราก็ได้ฝึกตัวเองถ้าเกิดเราอยู่ใน safe zone ในรายการ Sing My Sis อย่างเดียว
เออ
มันก็สนุกนะคะแต่ว่าเราก็อยากจะไปเจอไปสัมผัสแบบ
เออ
สถานที่ข้างนอกดูอะไรเงี้ย
มันได้ปลดล็อกหรือยังนะวันนี้
โหจริงๆชีวิตพี่มันปลดล็อกมานานมากแล้วอะ
เออตั้งแต่เราเริ่มกล้าที่ร้องเพลงเนาะ
ตั้งแต่ แต่เราร้องมาตั้งแต่สิบหกแล้วนะ
แต่ว่าไม่ค่อยได้ร้องออกสื่อไง
เมื่อก่อนเหมือนยังไม่ได้มีโซเชียลมีเดีย
เออ
แต่ว่าหนูก็ร้องมาตั้งแต่สิบหกเรื่อยๆแต่ตอนนั้นเป็นนักร้องเสียงพีคแต่พอตอนนี้มามาเดบิวต์เนาะได้เป็นนักร้องเสียงพีคมาสองปีละก็รู้สึกว่าดีขึ้นค่ะใน
อ่า อ่า
way นี้ก็มั่นใจมากขึ้น
อยากจะไปถึง step ไหนคะดีว่าไหมหรือยังไง
จะไปถึงไหม
เออ
พี่คิดว่า ห้าสิบหรออายุห้าสิบถึงดีว่าได้คือมันต้องฝึกนานอยู่นะ
อ่า อีกกี่ปีอีก
พี่โดมเดี๋ยวพี่โดมเดอะสตาร์บอกหนูว่าตอนเนี้ยพีคอะได้ฝึกเป็นแบบการร้องที่ถูกต้องละ
ยี่สิบปี อ่า
เดี๋ยวพีคจะเก่งขึ้นพีคจะทำได้
นี่
แต่ว่าเวลาของแต่ละคนไม่เท่ากัน
อ่า
หนูก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองค่ะหนูก็อยากจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้เพื่อได้ร้องเพลงไปนานๆ
อ่า อุ๊ยเสียงเพลงนี่คือทำให้สิ่งเป็นสิ่งที่เราทำเราอยากมีชีวิตอยู่
ใช่จริงๆชีวิตนี้หนูก็ได้ทำทุกอย่างอะนะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้คือได้ร้องเพลงคือเราชอบอะเวลาร้องแล้วมันมีความสุขอะ
เออ เนาะ
เออเวลาใครร้องหรือแบบเราเห็นเขาร้องเขาก็มีความสุขหนูก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นสิ่งที่ทำให้หนูมีความสุข
เออเพราะฉะนั้นแฟนๆก็รออีกหน่อยเดี๋ยวจะเจอพีคเวอร์ชันดีว่าตอนอายุห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบหกสิบก็ยังร้องมีคนถามนะคะว่าจะหยุดร้องเพลงตอนไหนอะไรเงี้ยหนู
รอหน่อย เออ
หนูไม่หยุดแบบอายุเยอะๆไปก็คงร้องไปเรื่อยๆแล้วมันน่าจะดีขึ้นด้วยนะคะ
เออยังไงต้องดีขึ้นเพราะมันฝึกฝน
เนาะ มันใช่มันได้ฝึกมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อะตอนว่ายังไงกับเส้นทางการเป็นนักร้องไอดอลสาวของเรา
อาตออาตอภูมิใจค่ะพูดได้เลยแบบภูมิใจมากอะไรเงี้ยเหมือนงานแรกเขาก็ไปเชียร์ไปแบบ
เออ
แล้วก็เหมือนแบบมีพี่ๆที่เราฟีดแบบว่าเขาก็ยืนมองแบบ เหมือนเหมือนส่งลูกเข้าโรงเรียนเนาะอะไรเงี้ยก่อนหน้านี้มีไปเป็น
เออ
guest คอนเสิร์ตอาตอก็ขนไปแบบเพื่อนประมาณสิบกว่าคนก็เป็นแบบลุงๆอะเนาะเพราะว่าคอนเสิร์ตเป็นวัยรุ่นใช่ปะ
เออ
<laughs> เขาก็เป็นแบบไปลุงๆตอนแรกงงๆแต่พออยู่ไปสักพักก็เริ่มกลมกลืนอ่าก็ไปแบบยืนดูหนูแบบยืนดูอยู่บนเวทีแล้วหนูก็เห็นนะอะไรเงี้ยว่าเขาก็เหมือนแบบเป็นไงเป็นไงร้องตรงพอร้องตรงเขาก็
เออ เออ เออ
เขาก็แบบดีใจ
ดีใจแทนเราเออ
เขาดีใจแบบ
จะมาเขา support เต็มที่เลยเนาะ
ใช่อย่างวันนี้หนูมาหนูก็บอกว่า อาปาอวยพรให้พีคหน่อยขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีบอกไม่ไม่ต้องอวยพรแล้วเพราะพีคทำได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็แบบ
นี่แหมคนรอบข้างพลังงานบวกเยอะ
ใช่ดีใจอย่าง Daddy จีบ Love Peach วันนั้นหนูก็ไม่ได้ไม่ได้บอกนะเพราะเกรงใจ คนที่ค่ายก็ไปคือแบบไปเชียร์แล้วไปเชียร์แบบแอบแอบด้วยนะบอก แต่พอเราเห็นอะมันยิ่งอุ่นใจเนาะแบบเออแบบรู้สึกอบอุ่นหัวใจมากๆเลยค่ะ
ให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ซิสต่อไปเนาะกับเส้นทางนี้
แล้วพี่ก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้ศิษย์ทุกคนด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามีความฝันอยากจะทำอะไรก็ตั้งใจและทำให้เต็มที่
เออ
แค่นี้ก็ก็มีความสุขแล้วเนาะ
ไม่เกินสามปีจัดคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเองเนาะ
อ่าอันนี้สองปีแล้วอะก็เหลืออีกปีเดียวเองนะทันเนาะ
งานมินิคอนเสิร์ตก่อน
หนึ่งบวกหนึ่งได้ไหม
เออ
เดี๋ยวเผื่อเดี๋ยวต้องดูผลประกอบการเพลงปีหน้าก่อน
อ่า
ว่าปล่อยมาแล้วแบบเอ๊ะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
เป็นยังไงกระแส อ่ะ รอดูนะคะ
ค่ะ ขอเชิญนายเอ็นนะคะซี
ได้เลยเดี๋ยวไปบุกหลังเวที
ขอบคุณค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ Nine Entertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ